ผมผู้ผลิต
พินิจผู้จำหน่าย
นายอำเภอผู้ส่งเสริม
มีทางเดินมีทางเดิน
ทุเรียนเขาชะเมาจังหวัดระยองอร่อยที่สุดใน3โลก
โอ้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
จะทำอะไรครับพี่นิด
พินิจจะผาทุเรียน
เหตุที่ต้องเมาแบบนี้นะครับเพราะว่าที่นี่เป็นเขตเลยนะ
เขตอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาแม่วง
นะครับเราต้องการให้คนในเมือง ได้มาชื่นชมบรรยากาศของธรรมชาติที่เขตอุทยานแห่งชาติเขาชะเมา และที่เขาชะเมานี่ไม่ได้มีแต่ว่าอุทยานแห่งชาติอย่างเดียวนะครับ ยังมีสิ่งดีที่อยู่ในมือพี่นิดและพวกเราทุกคนนะฮะ ว่าเลยครับพี่ครับ
วันนี้พี่นิดจะผาทุเรียนให้ชิมกันเนาะให้ชิมกันจะผาทุเรียนของเขาชะเมานี่แหละว่าจุดเด่นของเขาชะเมาเนี่ยมันเป็นแบบไหนอร่อยยังไง ความละเอียดอ่อนของเขาชะเมาเนี่ยที่ทุกคนชื่นชอบกันและต้องการกันในประเทศเนี่ยมันจุดเด่นของเขาชะเมามันคืออะไร เดี๋ยวพี่นิดจะพาให้ดูเนาะก็จะได้ชิมกันทั่วหน้าเนาะ
ได้
โอเค พาเลยพาเลย
แล้วบอกมีดไม่คม เมื่อกี้แกบอกมีดใช้ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นิดจัดการให้ ไม่ต้องหรอกพี่นิดไม่เคยใช้ถุงมือหรอกจ้า
กินไม่ได้เลยนะเข็ม
โอ้โห อันนี้มันทุเรียนพันธุ์อะไรฮะ
ชะนีไข่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
อ๋อ
อยู่ที่ไหนครับ
เขาชะเมา
ให้ท่านหอมหน่อยนานหน่อย โอ้โห สุดยอดนี่คือ ทุเรียนชะนีพันธุ์ชะนีของเขาชะเมา ซึ่ง ที่นี่นะครับเป็นแหล่งที่พินิจเคยเอาไปขายจนพี่น้องในประเทศไทยติดอกติดใจพี่น้องทั่วโลกก็ได้ชิมแล้ว
ใช่
แต่ว่าวันนี้นะครับท่านนายอำเภอท่านเองท่านก็อยากจะให้ที่เนี่ย ทำเป็นไอ้ GI แหล่งปลูกมีเฉพาะที่เพราะพื้นที่มันราบใช่ไหมครับท่านช่วยพูด <laughs> ลาดชัน พื้นที่ท่านอำเภอพูดถึงสิ่งที่จะเอาของดีไปโชว์ระหว่าง 14 ถึง 18ท่านพูดได้เลยครับท่านครับ
ครับ เนื่องจากว่าพืชเศรษฐกิจของเราที่สำคัญของอำเภอเขาชะเมาก็คือทุเรียน เพราะพื้นที่นี้เหมาะมากสำหรับการปลูกทุเรียน ประเด็นแรกก็คือว่า เป็นพื้นที่ลาดชันตามภูเขา ฉะนั้นน้ำก็จะไม่ท่วมขัง นั้นทุเรียนที่ได้ก็จะ แห้งนะครับ กรอบนะครับ และก็อากาศที่นี่ดีมากนะครับ ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งพืชต้องการอากาศที่ดี ฉะนั้นก็เป็นทุเรียนอารมณ์ดี เมื่อทุกอย่างดีจากภายในแล้ว ผลผลิตก็ย่อมดีเช่นกันนะครับ ฉะนั้น พี่นิดจึงเอาทุเรียนเขาชะเมาไปจำหน่ายในต่างพื้นที่ปรากฏว่า พี่น้องประชาชนประเทศไทยนี่ชอบมาก เมื่อวานทราบว่ากิโลละ 12,000 นะครับ ทีนี้ เดือนหน้านี้ เดือนพฤษภาคมจะเป็นช่วงที่ทุเรียนเขาชะเมานี่ ออกผลผลิตสู่ตลาดคือได้คุณภาพพอดีเลยนะครับ ฉะนั้นวันที่ 14 ถึง 18 พฤษภาคม 2565 เราจึงจัดงานทุเรียน ดีของอำเภอเขาชะเมาให้คนต่างพื้นที่ได้เข้ามาชิมกันว่ามันอร่อยจริงไหมจริงไหมพี่นิด
ใช่ใช่ถูกต้อง เพราะว่าเดี๋ยวพี่นิดจะพูดกับนายอำเภอว่า จุดเด่นของเขาชะเมาเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยเพราะว่าที่พี่นิดสัมผัสมาแล้วพี่นิดก็เป็นคนเขาชะเมาเนี่ยนะตอนเนี้ยคือว่าที่พี่นิด ทำอยู่เนี่ยคือในพื้นที่เขาชะเมาเนี่ย มันน้อยมากกับความต้องการของลูกค้าพี่นิดสำหรับลูกค้าพี่นิดที่ต้องการเพราะว่าทุเรียนเขาชะเมาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องคัดสรรจริงๆเอาแต่หัวกระเด็นอย่างเดียวตันหนึ่งจะได้แค่2 เข่งที่เราทำกันปัจจุบันนี้ที่ยาวนานมา30 ปี
เพราะนั้นนะครับ14 ถึง 18 เนี่ย คุณภาพดีๆคุณภาพล้วนๆของทุเรียนเขาชะเมาที่ทางอำเภอจะจัดงานขึ้นมาตรงนี้นะครับจะถูกนำแล้วก็คัดสรรมาไว้ที่งานนี้
ใช่
นะครับมาชิมแล้วจะติดใจส่วนต่อไปท่านอำเภออาจจะ จดนะหาวิธีทางจดสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ครับ
ให้มันเกิดขึ้นนะ
ใช่
ของดีย่อมมีน้อยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่
แต่ว่า ต่อไปนี้ถ้าพี่น้องได้ GI ขึ้นมาเนี่ยครับคนก็อยากกินใช่ไหมครับ
ใช่
มันย่อมขยายผลไปเรื่อยๆนะแล้ววิธีการส่งเสริมก็ถูกต้องแล้ว
ใช่
ท่านเกษตรจะพูดอะไรสักหน่อยไหมครับว่าจะส่งเสริมกันยังไง
สำหรับในส่วนสำนักงานเกษตรอำเภอเขาชะเมานะคะแล้วก็ใน สำหรับของพวกเราเนี่ยก็มีการส่งเสริมในการผลิตทุเรียนคุณภาพอยู่ในกลุ่มแปลงใหญ่แล้วก็ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทำทุเรียนซึ่งก็มีด้วยกันหลายกลุ่มนะคะณ เวลานี้เนี่ยเราก็จะเกิดการรวมกลุ่มกันแหละอีกครั้งหนึ่งเป็นการรวมกลุ่มทุกกลุ่มมาคุยกันในเรื่องของการเพิ่ม คุณภาพของทุเรียนด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่ให้ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการมากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของ GI เราก็ในเบื้องหน้าจะต้องมานั่งคุยกันว่าเราจะทำอย่างไร แล้วคาดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่เราจะเป็น GI ทุเรียนหมอนทองเขาชะเมาค่ะ
พูดหน่อยนายก
ครับผมวรบประธานราชนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเป็นนะครับเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเขาชะเมานะครับเป็นแหล่งผลิตทุเรียน คุณภาพ ในเรื่องของการผลิตนะครับรับรองว่าที่ อำเภอเขาชะเมานั้นเรามีปัจจัยในการผลิตที่สมบูรณ์แบบนะครับน้ำไม่ขาดทุเรียนมีคุณภาพดี นะครับ รส หวานหอม นะครับตรงกับที่ตลาดต้องการนะครับรับรองว่า ท่านได้ชิมทุเรียนของเขาชะเมาแล้ว ขึ้นสวรรค์เลยครับ
ไอ้ที่จะลงนรกเมื่อกี้ขึ้นสวรรค์เลยนะสักพูน
สจพูด
สวัสดีครับผมพยัคฆ์พองใสครับสจเขตอำเภอเขาชะเมาครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศนะครับในวันที่ 4-18 พฤษภาคมนี้เราจะจัดงานผลไม้และของดีอำเภอเขาชะเมาโดยเฉพาะทุเรียนเขาชะเมาที่อร่อยที่สุดนะครับการันตีได้อยากให้พวกเราทุกคนได้มาเที่ยวมาชมและมาชิมมาพักผ่อนครับการันตีโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองท่านปิยะปิตุเตชะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองครับทุเรียนเขาชะเมาจังหวัดระยองอร่อยที่สุดใน3โลก
ผมผู้ผลิต
พินิจผู้จำหน่าย
นายอำเภอผู้ส่งเสริม
มีทางเดินมีทางเดิน ดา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  ดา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  ทุเรียนดีทุเรียนบ้านเราต้องเขาชะเมา จังหวัดระยองมามาเอามาพี่น้อง มามาเอามาพี่น้อง มากินทุเรียนระยองทุเรียนเขาชะเมา ดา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  ดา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  ทุเรียนดีต้องที่เขาชะเมา จังหวัดระยอง เราจะมีงานวันที่
14 ถึง 18 พฤษภาคม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ